ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งนี่นำข่อยจ้าเป็นไปได้จั่งใดนี่เห็ดเผิ้งใหญ่เผิ้งคิงเผิ้งหวานจ้าข่อยบ่เคยเห็นเพิ่นเกิดอยู่นี่จักเที่ยเด้พี่น้องโอ้ยคือผาขานิ่มซะเนาะข่อยว่าไปแล้วเด้เนี่ยขานิ่มๆนี่โอ้ไปบ่ไปก็สร้างจั่งใดก็ขอถ่ายวิดีโอไว้ก่อนละจ้าโอ้ยบ่เคยพ้อจักเที่ยพุ่นน่ะงามแท้อยากพ้อหลายๆเด้พี่น้องเอ้ยหายากบ้านข่อยนี่เห็ดผึ้งเกาลัดดอกนี่ดอกบักใหญ่เลยจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นน่ะโอ้ยสาธุแม่ข่อยเอาได้เด้อยอมรับว่ามื้อนี้ข่อยหมานเห็ดคักกว่าซุมื้ออีกพี่น้องพุ่นน่ะจ้ะเห็ดอันเก่านี่ล่ะจ้าที่ข่อยเอิ้นเพิ่นว่าเห็ดผึ้งหนังนิ่มนี่ข่อยเพิ่งสิรู้ชื่อแท้เพิ่นชื่อฝรั่งโอ๊ยข่อยเอิ้นบ่เป็นข่อยก็เลยอั่นไปแปลหาหาคำแปลเป็นภาษาไทยก็เลยเอิ้นว่าผึ้งหนังนิ่มเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามาป่ามาโคกอีกแล้วจ้ายายแอ๋วหัวเถิกอันถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปสุดท้ายคลิปล่าสุดของยายแอ๋วหัวเถิกจำได้บ่ค่ะมาเบิ่งอันนี้ข่อยพาเบิ่งอันเห็ดเห็ดดอกนี่จ้าเห็ดเห็ดเผิ้งสีเหลืองดอกนี่อยู่กลางหนทางตอนนั้นดอกน้อยๆนึงอันนี้สองมือเด้อค่ะเนี่ยสองมือได้ใหญ่ส่ำนี้ล่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศยังเย็นๆอยู่จ้าพี่น้องอากาศมันเริ่มเย็นนะคะฝนตกดีอยู่แต่ว่าก็เย็นอันพวกนี้ก็อันนี้อันเดียวกันบ่อันนี้คนละอย่างเก็บกันนะอันเนี้ยอันนี้เป็นเพิงไงแบบข่อยเก็บลงคลิปหลายๆคลิปนะจ้าพี่น้องอันนี้เด้อซั่นอันนี้ก็คือกันจ้าแบบที่ข่อยเก็บนั่นแหละนี่ก็แม่นโอ๊ยโอ๊ยจะล้มที่ละเนาะไม้สักเท่าข่อยนี่ก็ได้ข่อยเหลียวเห็นสามค่ะตอนเนี้ยรวมกับดอกนี้พี่น้องจ๋ายายแอ๋วหัวเถิกได้ศึกษามาแล้วค่ะศึกษาเบิ่งชื่อเพิ่นคักๆแล้วว่าเพิ่นเอิ้นว่าชื่อเห็ดอิหยังแต่ว่าข่อยสิออกชื่อเป็นภาษาฝรั่งบ่เป็นพี่น้อง ข่อยไปเบิ่งในภาษาไทยแปลคำแปลภาษาไทยนั่นเพิ่นเอิ้นว่า มันแปลว่าเห็ดผึ้งหนัง อ้วนอันอันชื่อน่ะแปลว่าหนังนิ่มว่าซั่นพี่น้องข่อยก็เลยเอิ้นเพิ่นว่าเห็ดผึ้งหนังนิ่มเด้อจ้านี่ข่อยได้ชื่อแล้ว ชื่อลาวบ้านเฮาข่อยก็เอิ้นตามภาษาข่อยละจ้า บ่ทันได้ใส่กะต่าพี่น้องมื้อนี้ข่อยเตรียมกะต่าใหญ่มาเด้อค่ะ ข่อยมั่นใจว่าข่อยสิได้เห็ดหลาย <laughs> คนก็พาลูกพาหลานพาหมามาย่างดีดีพี่น้อง นี่จะได้กอบกำหนึ่งแล้วเห็ดผึ้งหนังนิ่มข่อยค่ะ เพิ่นถามข่อยว่าเธอเก็บหยังว่าซั่นว่า ข่อยก็เลยว่าข่อยเก็บเห็ดเพิ่นว่ามีหลายอยู่บ่หลายอยู่แต่ว่าต้องย่างไกลข่อยเลยว่าซั่นดอกพี่น้อง ก็แม่นอีหลีเนาะจ้าเห็ดหลายอยู่แต่ว่าอยู่ใหญ่ๆต้องย่าง เลาะหา สำรวจหาทั่วป่าใหญ่ๆนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า ถ้าเป็นเพิงอันแบบที่ข่อยเก็บอยู่เนี่ยพี่น้องดอกส่ำนี้ข่อยเก็บอยู่จ้า แซ่บดีน้อยๆนี่นี่แม่นบ่หรือว่าเป็นเพิงเหลืองอันนี้ก็แบบเดียวกันจ้าพี่น้องเพิงหนังนิ่มที่ข่อยว่านี่ล่ะ เห็นหลายดอกอยู่แต่ว่าน้อยๆ น้อยหลายข่อยก็บ่เก็บเพิ่นดอกจ้าจ่งไว้นี่ล่ะ แล้วแต่ว่า เพิ่นสิได้ใหญ่บ่ ไผสิมาพ้อก่อนบ่ก็แล้วไปจ้า อันนี้บ่ต้องเอาเพิ่นดอกปล่อยเพิ่นไว้ซะ อยู่เหงาต้นไม้จ้าพี่น้องเอามาเอาดอกลมมัน บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งบ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะตอนเก็บ นี่จ้าโอ้ยนี่อันนึง อ๋ออันนี้เอาอยู่ พอเอาอยู่จ้านี่ อยู่ใกล้กันข้างๆกันนี่ล่ะจ้า นี่ก็แม่นจ้ะ นี่ดอกนึง ยังมาคือเผิ่งหวานแต่พี่น้องข่อยว่าจั่งใดก็ต้องแม่นเผิ่งหวานน้อยคักๆนี่ โอ๊ย นั่นอีกจุ่มหนึ่งน้อยๆอยู่ข้างไม้สักเท้าข่อย เบิ่งอันนี้ เบิ่งซุมมื้อนี้จ้ะ งามขนาด ไปเบิ่งดูเบิ่งอันนี้เจ้าของเพิ่นทากโอ้แม่นอีหลีพี่น้องเผิ่งหวานอีหลีจ้ะนี่ น้อยก็เอาเด้อค่ะ ใหญ่ คันซั้นเพิ่นเป็นหนอนเป็นแมงไว้ไหมจ้ะพี่น้อง อยู่หม้องนี้ข่อยสิเอาแค่ดอกน้อยสองดอกข่อยบ่เอาดอกใหญ่เพิ่นดอกจ้า นี่ใหญ่ๆนั่นสองดอกก็จ่งเพิ่นไว้ซะ ข่อยสิหาเก็บเอาดอกน้อยจ้ะพี่น้องว่าแต่บ่น้อยเกินข่อยมักกินเห็ดน้อย โอ๊ะ ตัดถุงมือเจ้าของ ดอกสีนี่ข่อยเก็บอยู่เดะจ้าพี่น้อง แต่ว่าถ้าแบบสีแดงสดๆในคลิปที่แล้วนั่น ข่อยบ่กล้าเก็บจ้า ได้บ่น้อนี่ โอ้ คือหนอนติเนี่ยเฮ้ยหยัง อุ้ยผ่านอยู่จ้า ข้อยว่าถ้ามันหนอน เอาได้บ่น้อดอกใหญ่ๆนี่ อุ้ยเอาได้แล้วค่ะพุ่นน่ะ นี่ดอกน้อยอยู่ข้างๆกันนี่ล่ะจ้า แต่ว่าข้อยถ่ายคนละช็อต พ้ออีกแล้วจ้า กำลังสิย่างหนี สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง ปีนี้เห็ด เห็ดหนังนิ่มเนี่ยเกิดหลายคักอีหลีจ้าออกหลายคัก เว้นมาตั้งว่าสองปี ปีนี้ปีที่สามแหม อู้ขาใหญ่แท้อันน่ะ ดอกใหญ่พร้อมจะเป็นหนอนเด้อจ้า อู้แข็งอยู่จ้าพุ่นน่ะ อุ้ย สุดยอดสุดยอดผ่านค่ะ ดอกนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะจ้า แต่ว่าข้อยก็ถ่ายคนละช็อตอีกคือเก่านั่นล่ะ ข้อยบ่อยากจับกล้องย่างโทรศัพท์ย่าง ข้อยย้านมันส่าย มือข้อยมันสั่นน่ะจ้าพี่น้อง ข้อยก็เลยต้องถ่ายทีละช็อตเอา อยู่ใกล้กันก็ช่าง โอ้ขาป๊าดขายาวแท้ พุ่นน่ะงามพร้อมจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะอยู่ข้างๆกันนี่ละ จุนี่บักอย่างหลายเลยพี่น้อง ข้อยบ่ทันได้ไปฮอดไกลเลยนี่ นี่ดอกใหญ่แต่ว่าถ้าผ่านข้อยก็เอาจ้ะ โอ้ยพุ่นน่ะบ่ผ่านจั่งใดเนาะจ้าแล้วเบิ่งโทษเด้อจ้าบ่ได้เบิ่งกล้องใกล้ ข้อยว่าสิไปยามหม้องเห็ดผึ้งเกาลัดออกอีกพี่น้อง อยู่ท้ายๆป่าไกลๆพู้น ตอนนี้ข้อยยังย่างบ่ทันฮอดครึ่งป่าอยู่ เอ้า อันนี้เอาบ่ได้จ้อย ครึ่งป่าว่าซั่นข้อยก็ได้ค่ะว่า สิว่าครึ่งทางแหม เว้าผิด <laughs> พากผิด ผึ้งหนังนิ่มจ้ะดอกนี่ อย่านอนเด้อจ้า อย่านอนเด้อ โอ้ยผ่านจ้ะพุ่นน่ะอย่างงามเด้อพุ่นน่ะเลี้ยงไอ้หาย ดอกส่ำเนี่ยพี่น้องกำลังแซ่บ ตอนนี้เห็ดหลายเรียกได้ไหมจ้าพี่น้อง ยายแอ๋วอะ <laughs> พ้อผึ้งเกาลัดดอกหนึ่งแล้วจ้า นะจ้ะ ตุปุอยู่พี่น้อง <laughs> ขาแน่นดีขนาด คือลี่อยู่ไหนเถอะน้อ ไต่หมดพุ่นน่ะเห็น ขาแข็งดีขนาดจ้ะ อืมงามแต่ดอกนี้ พี่น้องแล้วเบิ่งนำข่อย ข่อยสะออนเห็ดขอโทษเด้อจ้า สองดอกนี้เด้อสนะเป็นจั่งใด แข็งอยู่แต่ว่าแฮ่งบ่รู้ว่าสิผ่านบ่ โอ้ผ่านจ้ะ ผ่านเหลียงอ้ายหาย อ่ะจะเบิ่งอยู่ดอกนี้บาดนี้ ผ่านคือกัน คือเกาลัดจ้ะอุ้ยเกาลัดอีหลีจ้ะ ว่าแล้วว่าคือเกาลัดแหม เอาได้อยู่บ่น้อนี่ แต่ว่าแข็งอยู่จ้ะ ดอกแข็งขาแข็งอยู่ โอ้ยแล้วเบิ่งพี่น้องแข็งซื่อๆเด้อเดี๋ยวนี้ อ๋อเป็นหูซื่อๆจ้ะเอาได้อยู่ บ่บ่มีหนอนจ้ะเป็นหูซื่อๆ ข่อยสิเอาเด้นี่ ผึ้งเกาลัดจ้า สิเอาได้อยู่บ่เนี่ยเสียวๆคันพ้อผึ้งเกาลัดข่อยย้านหนอนขึ้น นะ หน่อยหนึ่งจ้ะ สิเบิ่ง โอ้ยบ่น้อยแล้วนี่สิเบิ่งเด้อ ตั้งหลายพุ่นน่ะโอ้ยเอาได้ตั้งแต่หัวแต่หมวกอีกแล้วจ้ะนี่ได้ส่ำนี้ล่ะ ผึ้งขาลายจ้า คือมีอยู่ดอกเดียวนี่ปกติสิอยู่เป็นหมู่เด้อนี่เห็นพี่น้องเพิ่นละจ้าพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่งจ้า แน่ใจอยู่ติว่ามีแค่สามดอกเท่านี้นะ เดี๋ยวหาว่าทันได้พ้ออีกอยู่จ้ะ อันนี้ก็คือสิแม่นเกาลัดอยู่ดอกนี่จ้ะนี่แม่นอีหลีจ้ะ น้อยๆตะเปาะ โอ้หัวหลุดติข่อยตำหัวแม่พี่น้องหลุดกระหม่อง เพิ่งขาลายอีกจ้า นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อยู่ใกล้กันนี่ละ เพิ่งเกาลัดจ้ะพี่น้อง ก็อยู่ผู้เดียวอีกน้อนี่เนาะ หลายแต่เอาบ่ได้เด้อสิเบิ่งอันเนี้ย โอ้โอ้โอ้เอาได้เด้อเอาได้เด้อ อยากได้หลายละเบิ่ง ทาก เอาเอ้ยได้จ้าเบิ่งดูพุ่นน่ะ สุดยอด สีนี่แล้ว ข่อยมักกับพี่น้องแซ่บเด้อสีนี่ ขอให้เอาได้เด้อจ้านี่ ขาแข็งดีอยู่ ปาดอยู่นี่แล้วโลดอ่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องอุ้ยผ่านอยู่จ้ะผ่านอยู่นี่ ดอกนี่เด้อสนะ มาเบิ่งดู สิเป็นจังได้โอ้ยได้แล้วค่ะนี่ได้ค่ะนี่ดอกน้อยเพิ่นจ้ะพี่น้องอันดอกบางหันนะ ข่อยว่าผ่านนะข่อยได้แต่หมวกคือเก่าจ้ะขาเป็นหูแหม ข่อยพ้อเห็ดถ่านพี่น้องข่อยสิเก็บเอาก่อนค่ะ เอ้า ดอกน้อยตินะทางในนั่นแม่นอีหลี อย่าแมงเด้อ โอ้ยระเบิงแม่นดีเป็นหยังจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ อืมก็เป็นจุ่มจังซั่น น้อยๆก็มีพุ่นน่ะระเบิง อืมอันนี้ห้อยถูก เหี้ยน อ่ะ เอาอันนี้ซะเถาะอันนี้น้อยอีหลีบ่เอาน้อยหลายก็ได้ ผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง อยู่ถุงลงไหม นี่ นี่ก็แม่นจ้ะดอกหนึ่งอยู่ข้างๆกันนี่แหละ จ้ะ เออได้บ่เนี่ยได้อยู่จ้ะได้อยู่ มื้อนี้ข่อยคิดถูกอีหลีพี่น้องเอากระต่าหน่วยใหญ่มาแม่จ้ะ โอ้งามหลายจ้ะตันคือลือ โอ้แล้วเบิ่ง จักว่าอยู่หม้องใดของป่าเด้อพี่น้องเอ้ยหลงป่าซะเนาะข่อยมื้อนี้ ฮู้แต่ว่าหมานเห็ดอยู่นี่ โทษเด้อพี่น้องข่อยก็ตำตะขากล้องข่อย มันเห็ดอีหยังมาดอกงามแท้ คือผึ้งเลือดแท้นี่ เขาว่าผึ้งเลือดแท้ๆล่ะพี่น้องนี่ ผึ้งเลือดจ้ะนี่ ข่อยว่าแล้วว่าข่อยสิได้เก็บเห็ดผึ้งเกาลัดอยู่หม้องนี้พี่น้องมื้อเนี่ย แม่นความข่อยอีหลี เบิ่งนี่จ้ะ ดอกบังหันแหม เอาบ่ได้จ้อย เอ้ย เดี๋ยวเห็นอยู่สามสี่ดอกจ้ะตอนนี้ โอ้ย มันมีแต่แมง เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง เป็นได้จั่งซี้ล่ะนี่ เสียดายเด้ โอ้ย หัวหลุด ฝนตกแฮงนะจ้ะพี่น้อง ข่อยเลยคิดว่าเกาลัดต้องออกแท้ๆล่ะซั้นแม่นอีหลี ใส่เบิ่งกันสิเอาได้บ่นี่ เอาบ่ได้สองดอกแล้วเด้บางหัน โอ้ย นั่นดอกหนึ่งนั่น อยู่ใกล้กันนี่ อุ้ย ได้จ้ะ ดอกนี้ได้อยู่ โอ้โอ้ อย่าแมงเด้อค่ะ โอ้ย เราเบิ่งเอาได้ซ้ำบ่นี่คือเป็นสิ เอาได้จ้ะ เอาได้ซ้ำนี่ล่ะ ตอนนี้ก็เห็นอีกหลายดอกอยู่จ้ะพี่น้อง คิดพ้อปีแรกข่อยมาเห็นเพิ่นพ้อเพิ่นอยู่นี่แล่นเก็บเอา หลายเพิ่นหลายว่าเต็มเดิน โอ้ ได้บ่นี่ เอาแต่หมวกกันน่ะ อืม บ่ทันหนอนทันแมงเนาะจ้ะ โอ้ย อันนี้แฮ่ง โอ้ย แหลวแหละบัดนึงขาแม่ โอ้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 ย เสียดายแท้ หลายแต่เอาบ่ได้แล้วเบิ่ง พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย อันนี้เอาได้อยู่ดอกมั้งนี่ โอ้ย ได้อยู่ดอกพะนะละเบิ่ง บ่ได้จักอันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้อยเสียความรู้สึกพี่น้องเอ้ย พ้อตั้งว่าหลายดอกก็เอาบ่ได้เกาลัดนี่ ดอกนี่สิเป็นจั่งใดน้อ <laughs> เสียดายแฮงหลายพี่น้อง อุ้ย อันนี้ได้อยู่จ้ะนี่ ผ่านค่ะผ่าน โซว่าสิย่างมาฮอดท้ายป่าพี่น้อง ตั้งใจสิมาจอบเกาลัดอีหลีว่าเด้มื้อนี้ค่ะ พี่น้องข่อยก็หมานเห็ดผึ้งหนังนิ่มแล้วจ้ะ ได้หลายเพิ่นหลายว่า สัวสิมาฮอดหม้องผึ้งเกาลัดนั่นก็ได้ หลายตั้งแต่เป็นแมงจ้ะ นี่ก็อยู่ข้างกันนี่เด้อจ้ะนี่ แต่ว่าถ่ายคนละช็อต ข่อยเหลียวหาแต่ผึ้งเกาลัดจ้ะตอนนี้ข่อยลืมหาอั่นผึ้งอันนี้ <laughs> เก็บผึ้งหนังเจาะต่อจ้ะพี่น้อง เกาลัดหาบ่พ้ออีก เอาไว้มื้อใหม่จั่งมาหาเกาลัดอีกเนาะจ้า เก็บเห็ดถ่านต่อจ้ะ มาพ้ออยู่นี่กอหนึ่งแล้วเบิ่งพี่น้อง อู้ยสามดอกพุ่นนะนี่ อย่างงามเลยนะจ้ะ <laughs> ขี้เหงื่อมาหลายแท้ ข้อยได้ยินเพิ่นว่าอั่นอยู่ในเว็บไซต์นะพี่น้อง เพิ่นยามเรายามเราปาดเพิ่นทีแรกนั่นสิออกสีแดงแดงแล้วต่อไปเพิ่นสิเพิ่นสิเพิ่นสิเปลี่ยนสีเป็นสีดำว่าซั้น เห็ดอันนี้นะ ข้อยก็ยังบ่ได้ทันได้เห็นแต่เบิ่งก่อนข้อยบ่ทันได้เบิ่งอยู่ข้อยเก็บอยู่นี่ นี่ดอกหนึ่งจ้า โอ้ยสอง สองมันตัวนั่น เอาไปแจ่วนะพี่น้องเนาะบ่ซั้นก็นึ่งกับแจ่วแล้วถ้าเป็นเห็ดจั่งซี้นั่น อ๋อแล้วเบิ่งหมวกเพิ่นหักติดไม้ นี่ก็แม่นจ้ะ ข้อยเคยเห็นนั่นเพิ่นสิออก โอ้ย โอ้ยโอ้ยขาด เพิ่นสิออกกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆเด้พี่น้อง เห็ดอันนี้แหม โอ้ยเสียดายแท้เอาคือเก่าแล้วค่ะเนี่ย บ่งามจ้อยเบิ่งพี่น้องเนี่ย ดอกจั่งซี้หลายหลายเพิ่นขึ้นราเบิดแล้วจ้ะ คันบ่ขึ้นราก็แมงจั่งซี้แล้วเนี่ย แมงเบิดแล้ว พี่น้องข้อยสิพาเบิ่งเห็ดที่ข้อยเอิ้นว่าเห็ดถ่านว่าหั้นจ้าแล้วเบิ่ง นี่จ้า เป็นคือในเว็บไซต์เพิ่นบอกอีหลีเลย เพิ่นว่าตอนเราปาดออกเพิ่นสิออกสีแดงจั่งซี้ล่ะใหม่ใหม่แล้วต่อไปแล้วเพิ่นสิเปลี่ยนเป็นสีดำซั้น แต่ว่าตอนนี้ยังใหม่ใหม่อยู่ ถ้าเบิ่งว่าสิดำบ่ยามนั้นนั่น <laughs> พี่น้องข้อยสิพาหมู่เจ้าเบิ่งเห็ดถ่านจ้า ที่ข้อยว่าข้อยศึกษาในเว็บไซต์ตามในเว็บไซต์เพิ่นบอกว่า เอ้าหลุดมือข้อย ปาดใหม่ๆนั่น อั่นสิออกสีแดงๆนี่จ้าเห็นบ่ อันแดงๆอยู่ก็มีนี่จ้าเพราะว่าข้อยขูดเพิ่นว่าหั้นน่ะข้อยล้างเพิ่นแล้ว บัดทีนี้พอโดนๆไปก็สิออกเป็นสีดำเนี่ยจ้า ที่แรกที่แรกออกเป็นสีแดงเด้ที่ข้อยให้เบิ่งที่ข้อยถ่ายให้เบิ่งตอนอยู่ในป่าน่ะจ้าพี่น้อง เว้าถึงเห็ดถ่านข้อยก็บ่เคยเก็บไปกินจักเที่ยพี่น้อง แต่ว่าข้อยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ากินได้จ้ะ อืมขานิ่มแท้ อุ๊ยเอาได้อยู่จ้ะ นิ่มซื่อๆแต่ว่าบ่มีแมง โอ้ยางงามพี่น้องแล้วเบิ่งถืกแดดทั้งแต่งามจ้ะพุ่นน่ะ โอ้ยงามอีกแล้ว อืม สะออนหลายเลยอดอื้อบ่ได้ เพิ่งขาลายจ้ะพี่น้อง ใครดอกข่อยบ่ย่างเตะบ่หันข่อยบ่เห็นจ้ะข่อยเหลียวหาตั้งแต่เห็ดอันเห็ดเพิงอัน เพิงหนังไหมจ้ะสองดอกนี่อยู่นี่ อยู่นี่อีกดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่งมันบานแล้ว แล้วก็ตุ่มๆดอกหนึ่งตอนเนี้ยที่เห็นอยู่นะจ้ะ บ่ฮู้ว่ามีอีกบ่เห็นอีกแล้วจ้านี่ดอกหนึ่งอยู่ทั้งหลังข่อยนี่ ดอกส่ำนี้เพิ่นกำลัง พอกินพอแซ่บเนาะจ้ะ คันบานใหญ่หลายเพิ่นก็บ่แซ่บ นี่อยู่หม้องนี้ อยู่หม้องข้าง ง่าไม้นี่ อุ๊ย ตำกล้องตำโทรศัพท์ พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วจ้าพี่น้องนี่ นี่ก็แม่นจ้ะ นี่ก็อีกดอกหนึ่งจ้า ครอบครัวนี่คือใหญ่แท้ละนี่ หลายดอกแล้วนี่ก็แม่นจ้าคือแหว่งแท้ละซะเบิ่งดู เอาตั้งแต่ทั้งเทิงก็ได้เอา พี่น้องจ๋า ฮอดยามที่แม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิก สิได้เรียนดอกป่าเมียบ้านมาลำลาอีกแล้วคลิปหนึ่งจ้าก็เลยพาเบิ่งเห็ดสะก่อนจ้ามื้อนี้ได้เห็ดเต็มกระตาใหญ่เด้อค่ะพุ่นน่ะ เต็มกระตาใหญ่แล้วแล้วก็ มีอีกกระตาหนึ่งจ้ะอันนี้ก็เต็มคือกันเด้อค่ะนี่กระตาน้อยคู่ใจของแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกนี่ ตานี่ข่อยเอาใส่เห็ดก่อกับเห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง สำหรับตานี่ข่อยใส่เห็ดเผิงหลายชนิดเห็ดเห็ดเผิงรวมจ้ะเทิงขาลายเทิงเกาลัดเทิง ข่อยเอิ้นเพิ่นว่าเห็ดเผิงหนังนิ่มจ้ะ มีหยังอีกหือ มีเผิงหวานเผิงหวานสองดอกเห็นบ่ค่ะนั่นดอกน้อยๆตะเปาะอยู่นั่น นี่นี่ <laughs> ดอกหนึ่งนั่นได้แต่หัวนี่จ้ะ หักขาดไปแล้วแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ บัดที่นี่ยายแอ๋วหัวเถิกก็สิได้ขอลำลาไปเท่านี้ซะก่อนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งคลิปมาติดตามมาเป็นกำลังใจซอยแม่ยายแอ๋วหัวเถิกๆเว้าหลายๆช่องน้อยๆขอให้พากันอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า โชคดีจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ